สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูพ่อบ้านกำลัง เฮ็ดหยังน้อพ่อบ้านกำลังสิซ่อมไฟว่าซั่น ไฟตัวนี้จะมีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะเหตุอะไรก็ไม่รู้ พ่อบ้านมือโปคือเก่าเหรอคะ เมื่อคืนนี่ก็โปย้อน
ประตูหนีบ
ประตูหนีบจ้า มื้อนี้สิโปย้อนไขควงหนีบก็บ่จัก มันเป็นเพราะเหตุใดล่ะท่าน คือเป็นแนวนี้เนาะ
ไฟมันลัดวงจร
ก็เลยซ่อมแซมใหม่
ไฟมันฟ้า
เพื่อความปลอดภัยแม่นบ่จ้า เพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะผู้นั้นมาเปิดผู้นี้มาเปิดก็สิได้ปลอดภัยแม่นบ่ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็ตะเกียงโบราณมาเนาะนี่เนาะคือคักใช่ปะ บ่โบราณดอกเนาะนี่เนาะเขาเฮ็ดใหม่แม่นบ่เขาทำใหม่เหมือนโบราณแต่ไม่เหมือน <laughs> คล้ายๆ สมัยโบราณเขาเอาไปห้อยไว้ใส่บุเนาะ
วนอยู่ในบ้านน้ำมัก
นะพ่อบ้าน ปัจจุบันน้ำมักเอามาห้อยโซ่ได้ไหมของโบราณ
ได้ไปซื้อกระจกมันแตก
เรียกทรัพย์อันนี้จะเป็น โคมเรียกทรัพย์เฮงปังให้คนเดิน เรียกทรัพย์เฮงปังอันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าปลาตะเพียนเรียกเงินเรียกทอง มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ มีหลายอย่างเนาะ ดูพ่อบ้านทำไฟแล้วก็ยังมาดูของเฮงของปังน้ำยายโสพร้อมเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนี่ยนะ เฮงเฮงปังปังกันไปเลยนะเห็นไหม พ่อบ้านกำลังทำ อันนี้เขาเรียกซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงอันไหนไม่ดีเราก็ save หน่อย ไม่ save ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราใช้ทุกวันเนาะ ใช้ทุกวันเลย save หน่อย ช่างซ่อมบำรุง ว่าเช็คว่ามันเป็นหยังวะติแต่ละมือ บางครั้งกะอันสตาร์ทกะติดเนาะสตาร์ทคือเปิดปิดใช่ไหม
สตาร์ทก็เริ่มนะ
เริ่มคือสตาร์ท ปิดคือ sharp เหรอ sharp curve เหรอ
โยนดอกด้วยว่าติ
<laughs> sharp curve โค้งอันตราย อันนี้มันอันตรายเนาะถ้าเราไม่ซ่อมบำรุง ซ่อมไป โอ้ มองก็ไม่เห็นดอกจ้ามิแต่เว้า มองก็ไม่เห็นมีแต่เว้าเนี่ยแม่บ้านก็ได้ แว่นตาก็บ่ได้ใส่เนาะ ซ่อมบำรุง พอเด็ดไฟสาดส่องไปห้องคุณตาคุณยายยามมื้อคืนเพิ่นลุก เหี่ยวลุกหยังเนาะบ่เห็นเลย จะได้ปิดไฟสองดวงเนี่ย ไฟสองดวงจะบ่เปิดจะเปิดดวงนี้บัด ลองใหม่ดูสิ ทำแบบไหน โอเคไหม ลองแล้วมั้ง
แต่ถ้าหลอดไฟข่อย
หลอดไฟหาย ลองดูรอดูจนจบนะคะเพื่อนๆว่ามันจะซ่อมบำรุงได้ไหม รอดูรอดู ว่าจะโอเคไหม มันบ่มีแสงอันนี้มาขึ้น
มันบ่ดีว่าสองไม้ว่า
รอค่ะ รอชม ว่าจะโอเคไหม เพราะบ้านปิดเปิดไอ้นั่นอยู่ เพราะบ้านปิดเปิดขั้นเอาเนาะพี่น้อง ลองหนึ่งสองสาม โอเค ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ สุดยอด โอเค ยกนิ้วหน่อย โอเคแล้ว ผ่านผ่าน ผ่าน อีกหน่อย โอเค ยกมือ อ้าว ไม่ยกมือให้เราเลย